สวัสดีครับ และเราก็กลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยในทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ด ซึ่งในวันนี้กับโปรแกรมประจำวันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคม 2568 กับการชี้ชัดโปรแกรมเกมดีๆเด่นๆ ผมก็จะพามาดูเกมพรีเมียร์ลีกที่ 2 ทีมใหญ่แห่งกรุงลอนดอนก็จะลงสนามกันทั้ง 2 ทีมเลยครับ โดยเกมคู่แรกครับในเวลา 3 ทุ่มตรงก็จะเป็นเกมที่ทางฝั่งของทัพสิงโตครามเชลซีก็จะเปิดสนามแซมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ ส่วนอีกหนึ่งเกมครับก็ถึงคิวของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอล ที่ในเกมนี้พวกเขาก็จะต้องยกพลไปเยือนทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ซึ่งในเกมคู่นี้ครับก็จะลงสนามกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่ง และก่อนที่เราจะไปดูทิศทางและแนวทางของเกมวันนี้ ผมก็อยากจะขอฝากให้พี่ๆทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดหัวใจให้กับคลิปและช่องของศุภชัย บอลเด็ดกันด้วยครับ ซึ่งในตอนนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็ไปดูกันที่เกมคู่แรกของเรากันเลยครับ เกมคู่แรกเราก็จะไปกันที่สนามแซมฟอร์ดบริดจ์ครับ โดยทางฝั่งเจ้าถิ่นเชลซีทีมอันดับที่ 5 ของตารางก็จะต้องรับการมาเยือนของทัพจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับที่ 19 ของตาราง และสำหรับราคาไม่กั้นในเกมคู่นี้เรทราคาแรกก็เปิดมาที่ราคา 2 ลูกครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราจะมาดูอันดับตารางคะแนนในตอนนี้ ทางฝั่งเจ้าบ้านเชลซีโอกาสที่พวกเขาจะทำอันดับแซงทางฝั่งของนอตติงแฮมฟอเรสต์และแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าก็ยังมีอยู่นะครับ เพราะในตอนนี้เองทางฝั่งของเชลซีก็มีอยู่ทั้งหมด 46 คะแนน โดยก็มีคะแนนตามหลังนอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่ที่ 2 คะแนน และมีคะแนนตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่เพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้น ส่วนทางฝั่งทีมเยือนทัพจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ สถานการณ์ของพวกเขาในตอนนี้ก็ดูจะยากลำบากแล้วครับกับการลุ้นหนีตกชั้น หลังจากที่ผลงานในช่วงหลังๆก็ไม่มีผลงานกระเตื้องขึ้นมาเลย แถมผลงานก็ยังแพ้มาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในตอนนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้ก็มีอยู่เพียงแค่ 17 คะแนน และก็ยังมีคะแนนตามหลังโซนปลอดภัยอย่างทางฝั่งของวูลแฮมป์ตันอยู่ถึง 5 คะแนนด้วยกัน สำหรับทิศทางของเกมในคู่นี้ก็น่าจะเป็นเกมที่ทางฝั่งเจ้าบ้านเชลซีสนุกอยู่ฝ่ายเดียวอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ เพราะผลงานของทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้ก็ยังแตกต่างกันอย่างมาก แถมยังไม่พอถ้าหากว่าเราจะไปดูผลงานในการเจอกันในช่วง 5 เกมหลังสุด สถิติผลงานที่ออกมาก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านเชลซีที่ก็เป็นฝ่ายเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ถึง 4 เกม แล้วทั้งคู่ก็มีเกมที่เคยเสมอกันไปในเกมพรีเมียร์ลีกในช่วงปี 2022 เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น และที่สำคัญครับผลงานในการเจอกัน 3 ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของเชลซีนอกจากที่พวกเขาจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะจากเลสเตอร์ซิตี้ไปได้แล้ว ผลงานในการทำเงินกีราคาทำกำไรเชลซีก็ยังสามารถทำกำไรให้กับนักทุนมาได้ทั้งหมด และสำหรับผลงานในเกมนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกัน ทางฝั่งของเจ้าบ้านเชลซีก็ยังสามารถบุกไปเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้มาได้ถึงถิ่นที่สกอร์ 2-1 แล้วถ้าหากเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ผลงานของพวกเขาในช่วง 5 เกมเลสเตอร์ซิตี้ก็ต้องเป็นฝ่ายแพ้กับคู่แข่งไปทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเกมที่ต้องเจอกับทีมในเกรดเดียวกัน หรือจะเป็นเกมที่ต้องเจอกับทีมที่เป็นต่อ ทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะจากคู่แข่งมาได้เลยแม้แต่เกมเดียว โดยที่ผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาครับเลสเตอร์ซิตี้ก็เพิ่งจะบุกไปแพ้กับทางฝั่งของทัพขุนค้อนเวสต์แฮมทีมอันดับที่ 15 ของตารางมาถึงสกอร์ 2-0 ส่วนผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านทัพสิงโตสงครามเชลซีนะครับ แม้ว่าผลงานในช่วง 5 เกม พวกเขาก็อาจจะมีช่วงเวลาที่แพ้ติดต่อกันมาถึง 3 เกมติดให้กับไบรตันและแอสตันวิลล่า แต่ทว่าผลงานใน 2 เกมหลังก็ดูเหมือนว่าผลงานของพวกเขาก็จะกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้ว หลังจากที่ผลงานของเชลซีก็มีเกมที่เปิดบ้านถล่มทีมบ๊วยของตารางอย่างเซาท์แฮมป์ตันไปถึงสกอร์ 4-0 ก่อนที่ในเกมนัดล่าสุดครับเชลซีก็จะเรียกความมั่นใจกลับมาได้อีกหนึ่งนัด ด้วยการบุกไปเอาชนะ FC โคเปนเฮเกนถึงทีเดนมาร์กจากเกมยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกที่สกอร์ 2-1 และถึงแม้ว่าทางฝั่งเจ้าบ้านเชลซีพวกเขาก็อาจจะต้องมีเกมในนัดกลางสัปดาห์ที่ต้องเจอกับทางฝั่งของโคเปนเฮเกนอีกหนึ่งเกมก็ตามครับ แต่สำหรับในเกมนัดนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีเลยทีเดียว ที่เชลซีจะเก็บ 3 คะแนน และก็ถีบตัวเองขึ้นไปรั้งเป็นทีมอันดับที่ 3 ของตารางในศึกพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ แล้วถ้าหากว่าเราจะมาดู line up 11ตัวจริงของทั้งคู่ ทางฝั่งเจ้าบ้านเชลซี พวกเขาก็จะทัพมาระบบ 4-2-3-1 ครับ โดยในตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ใช้งานทางด้านฟิลิป ยอร์เกนเซน ส่วนแผงหลัง back four ในเกมนัดนี้ก็จะประกอบไปด้วยลีสเจม โตซิน อดาราบิโอโย เลวี่โควิล และทางด้านมาร์คคูคูเรยาตำแหน่งมิดฟิลด์ในแดนกลางในเกมนัดนี้ก็จะเลือกใช้งานทางด้านเอนโซ เฟอร์เนเดสยืนคู่กับมอยเซส ไซเซโด 3 ตัวรุกในเกมนัดนี้ก็จะเลือกใช้งานทางด้านคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู โคพาเมอร์ และจอร์ดอนซานโช ส่วนในตำแหน่งหน้าตัวเป้าครับ ในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านเชลซีก็จะให้ทางด้านเปโดเนโตลงสนามออกสตาร์ทเป็น11ตัวจริง ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับ ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะคงใช้งานทางด้านแมตต์เฮอร์มันเซน ปราการหลัง4ลายในเกมนัดนี้ก็จะประกอบไปด้วย เจมส์จัสติน วาลฟาร์ด ยานิดเวสตการ์ดและทางด้านวิกเตอร์คริสเตเซน ส่วนในคู่ตำแหน่งกองกลางตัวรับครับ ในนัดนี้ก็จะเลือกใช้งานวินเฟรด เอนดิดี้ยืนคู่กับแฮร์รี่วิง โดยที่จะมี 3 มิดฟิลด์ตัวปั้นเกมอย่างฟากุนโด บูโอนาโนเต้ บิลาน เอลคานุส และทางด้านเซฟี่ มาวิดิดี ส่วนในตำแหน่งหน้าเป้าก็ยังคงเป็นหน้าที่ของศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างเจมี่วาร์ดี้ แล้วถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปเอเชียในตอนนี้ ราคาที่ให้มาก็ยังคงเปิดมาอยู่ที่ราคา 2 ลูก โดยที่กระแสในการปรับตัวของอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำในฝั่งของแฮนดิแคปเอเชียในตอนนี้ ก็ยังเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นเชลซีนะครับที่ก็มีการปรับอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำที่ลดลงมากกว่า แถมในตอนนี้ถ้าหากว่าเราจะมาดูจากกระแสในต่างประเทศส่วนใหญ่ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงมาในฝั่งของด้านเจ้าบ้านเชลซีมากกว่าอีกเช่นกัน และก็แน่นอนครับว่ากระแสที่ออกมามันก็ยังคงสอดคล้องกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเกมนัดนี้ ซึ่งก็อย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นนะครับว่ายังไงในเกมนัดนี้เจ้าบ้านเชลซีก็ต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมรุกโหมใส่ทีมเยือนอย่างแน่นอน และยิ่งในตอนนี้เองจุดอ่อนของทางฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ก็ยังเป็นปัญหาในแผงแนวรับที่พวกเขาก็มักจะเสียประตูต่อเกมเกิน 2-4 ประตูขึ้นไปตลอดทุกเกม ซึ่งก็ดูเอาง่ายๆครับว่าผลงานใน5นัดหลังของทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ในการเสียประตูนั้นพวกเขาก็ยังเสียประตูรวมไปแล้วถึง4ประตู และในเกมนี้ต่อจะให้บุกมาอุดขนาดไหน ถ้าดูจากราคาของไมก้าที่ให้มาในตอนนี้โอกาสที่ทางฝั่งเจ้าบ้านจะระเบิดฟอร์มถล่มประตูใส่เลสเตอร์ซิตี้เกินราคากำแพงไมก้านั้นก็มีโอกาสที่สูงเลยทีเดียวครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ อยู่เชลซีเข้าที่ที่สุด เกมในคู่ที่ 2 ของเราเราก็จะไปต่อกันที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ซึ่งในนัดนี้เจ้าถิ่นทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะต้องรับการมาเยือนของทีมรองจ่าฝูงอย่างทัพปืนใหญ่อาร์เซนอล และสำหรับราคาแฮนดิแคปไมก้าก่อนเกมที่มาในคู่นี้เรทราคาแรกก็เปิดมาที่ราคา 0.75 หรือราคาครึ่งครบลูกครับ สำหรับผลงานและอันดับตารางคะแนนของทั้งคู่ในศึกพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ถ้าจะเอาจากความเป็นจริงครับทางฝั่งของทีมเยือนทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลแม้ว่าพวกเขาจะเป็นรองจ่าฝูงก็ตาม แต่คะแนนในปัจจุบันทางฝั่งของทีมเยือนอาร์เซนอลก็ยังมีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลอยู่ถึง 13 คะแนน แม้ว่าพวกเขาจะลงแข่งน้อยกว่าทางฝั่งจ่าฝูงอยู่ในเกมก็ตามครับ ส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านทัพปีศาจแดงในตอนนี้อันดับตารางคะแนนของพวกเขาก็ยังคงอยู่ถึงอันดับที่ 14 ของตารางนะครับ โดยที่ผลงานในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็น่าจะหมดสิทธิ์ลุ้นโควต้าในพื้นที่ยุโรปแล้วก็ไม่น่าจะต้องลุ้นถึงขั้นอันดับที่จะมีสิทธิ์ตกชั้น เพราะในตอนนี้แมนยูไนเต็ดก็ยังมีคะแนนนำทีมในโซนตกชั้นที่มีคะแนนดีที่สุดทั้งอิปสวิชทาวน์และเลสเตอร์ซิตี้อยู่ถึง 16 คะแนน ส่วนผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านในช่วง 5 เกมนะครับ ผลงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บชัยชนะมาได้นั้นก็มีเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น และผลงานก็ยังเป็นเกมในพรีเมียร์ลีกครับที่ในนั้นพวกเขาก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านเบียดเอาชนะทีมท้ายตารางอย่างอิปสวิชทาวน์ซึ่งก็อยู่ถึงอันดับที่ 18 ไปได้ที่สกอร์ 3-2 สำหรับผลงานที่เหลือส่วนใหญ่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้นั้นก็เป็นเกมที่เสมอไปถึง 3 เกมให้ทั้งเอเวอร์ตัน ฟูแล่ม และเรอัลโซซิดาด โดยที่ผลงานในเกมนั้นล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เกือบจะบุกไปเก็บ 3 คะแนนและกุมความได้เปรียบมาในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกนัดแรกจากเรอัลโซซิดาดมาได้ก่อน แต่ทว่าพวกเขาก็ดันโดนเจ้าบ้านเรอัลโซซิดาดตามตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกมที่สกอร์ 1-1 ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ หลังจากที่สถานการณ์ของทีมในตอนนี้ พวกเขาก็มีปัญหาในเรื่องของตัวผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บ ก็เลยทำให้ผลงานของทัพปืนใหญ่ในช่วงหลังๆ ก็ดูจะ drop ลงไปอย่างชัดเจน เพราะจากผลงานในช่วง 5 เกมอาร์เซนอลก็ยังเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ 2 เกม จากการบุกไปเอาชนะทีมท้ายตารางอย่างเลสเตอร์ซิตี้มาได้ที่สกอร์2-0 แต่ทว่าครับในเกมนัดล่าสุดทัพปืนใหญ่ก็ยังโชว์ฟอร์มโหด โดยที่พวกเขาก็บุกไปถล่มทางฝั่งของ PSV เอฟเฟนไม่ได้เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในนัดแรกถึงสกอร์7-1 โดยที่ผลงานที่เหลือของทางฝั่งทัพปืนใหญ่ก็ยังมีเกมที่บุกไปเสมอกับทางฝั่งของนอตติงแฮมฟอเรสต์ แถมก็ยังมีเกมที่ทัพปืนใหญ่ก็บุกไปแพ้กับนิวคาสเซิลมาในเกมรอบรองคาราบาวครับ และพวกเขาก็พลาดท่าเปิดบ้านแพ้กับทัพขุนค้อนเวสต์แฮมไปอีกที่สกอร์0-1 ซึ่งในเกมนั้นนี้เองครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้โอกาสการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกของทางฝั่งของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลนั้นก็ได้หมดไปในตอนนี้ครับ และถ้าหากว่าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับ สถิติผลงานจากการเจอกันทั้งหมด 10 ครั้ง ทางฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังคงเคยเอาชนะทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลไปได้เพียงแค่ 3 ครั้ง เสมอกันไปอีก1ครั้ง แล้วอาร์เซนอลก็ยังเคยเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้อีกถึง 6 ครั้งด้วยกัน และสำหรับผลงานในเกมนัดล่าสุดคู่เจอกัน เกมนัดนี้ก็เป็นเกม FA ครับ โดยทางฝั่งของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเจ๊าให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปที่สกอร์1-1 เรามาดูการจัดทัพ line up เสร็จตัวจริงของทั้งสองทีมกันต่อนะครับ ซึ่งในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาก็จะจัดทัพในระบบ 3-4-2-1 ในเกมนัดนี้ผู้รักษาประตูพวกเขาก็ยังคงเลือกใช้งานทางด้านอันเดโอนาน่า3เซนเตอร์แบ็กก็จะประกอบไปด้วยเรนี่โยโร มาสตาเดลิก และวิกตอร์ดีเดเลฟ4มิดฟิลด์ตัวกลางครับ ในเกมนัดนี้ทัพปีศาจแดงก็จะเลือกใช้งานทางด้าน นุสแลมาซาอุยบรูโน่เฟอร์นันเดส คาเซมิโล และเดียโกดาโล ส่วนในตำแหน่ง 2 ตัวรุกก็จะเป็นหน้าที่ของอาเรฮาโดกาดาโช และโจชัวเซิร์กเซ ตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนัดนี้ ทางฝั่งของทัพปีศาจแดงจะส่งทางด้านลาสมูทฮอยลุนลงสนามล่าตะข่ายเป็น 11 ตัวจริงในเกมนัดนี้ครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะทำในระบบ 4-3-3 ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะคงใช้งานทางด้านดาบิดรายา3ปราการหลัง 4 ตัวก็จะออกไปด้วยเยเรียนชิมเบอร์ วิลเลียมสลิบา กาเบรียลมากาเยส และริคาโด คาราฟิโอลี3แดนกลางครับ ในนัดนี้ก็จะเลือกใช้งาน โทมัส ปาเต มาติน โอเดกาดและดีแคนไลท์ลงออกสตาร์ทเป็น11ตัวจริง ส่วนในแนวรุกหลังจากที่พวกเขาประสบปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บครับ ในเกมนัดนี้ก็ยังคงเลือกใช้งาน มิเกล เมริโนยืนตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้า โดยที่ก็จะมีอีธาน เอเนเวลีและเลอันโดทอสซายืนขนาบข้างทำเกมรุกร่วมกัน สำหรับในเกมคู่ที่2ครับแม้ว่าราคาเมกาที่ให้มาก็จะยังคงเปิดมาอยู่ที่ราคา 0.75 อยู่ก็ตาม แต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูจากกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอนเอียงและการปรับอัตราการจ่ายของราคาค่าน้ำผลตอบแทนของทางฝั่งทีมเยือนอย่างทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลลงแทบทุกสำนักกับเรทราคา1คูณ2ในตอนนี้ครับ ซึ่งถ้าหากเราจะมาดูโปรแกรมในเกมกลางสัปดาห์ของทั้งสองทีมในตอนนี้ ก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งเจ้าบ้านก็จะมีงานหนักที่รออยู่มากกว่านะครับ เพราะทางฝั่งของทีมเยือนทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลเองในเกมนัดที่ผ่านมาพวกเขาก็ยังสามารถกุมความได้เปรียบมาก่อนจาก PSV ไอนด์โฮเฟน แต่ทางฝั่งของเจ้าบ้านเองครับกับเกมพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้พวกเขาก็ไม่ต้องมีลุ้นอะไรแล้ว ซึ่งในเกมนัดนี้ในมุมมองส่วนตัวของผมแล้วเผลอๆทางฝั่งเจ้าบ้านแมนยูพวกเขาก็อาจจะมีการปล่อยจอยเพื่อที่จะคอยรักษาสภาพตัวผู้เล่นแกนหลักเอาไว้ไปฟาดศึกใหญ่ในเวทียุโรปน่าจะดีกว่า แถมในตอนนี้กับสถิติผลงานในการเจอกันในครั้งที่ผ่านๆมา ทางฝั่งของทัพปืนใหญ่ก็ยังมีสถิติผลงานที่ดีกว่าทางฝั่งเจ้าบ้านอยู่ครับ สำหรับมุมมองของผมเองในเกมคู่นี้ก็ยังคงให้เลือกวางทางฝั่งของทีมเยือนทัพปืนใหญ่นะครับ เพราะยังไงผมก็ยังคงมั่นใจว่าพวกเขาก็น่าจะบุกมาเก็บ3คะแนนได้ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ อยู่อาร์เซนอลนอนมา ก็จบไปแล้วครับกับคลิปการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ด และถ้าหากพี่เพื่อนใดมีความคิดเห็นหรือข้อมูลที่อยากแชร์กันเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์หรือแลกเปลี่ยนข้อมูลได้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปของเราได้เลยครับ และสำหรับในวันนี้ก็หมดเวลาของผมลงแล้ว แล้วเราก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ